เอาใหม่ลูก สวัสดีค่ะเคลลี่วันนี้มาพร้อมกับน้องเคลลี่นะคะเราจะมาตามจิกชีวิตแม่กับลูกกันว่าภายใน1วันเนี่ยแม่กับลูกเราสองคนเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะคะความเป็นแม่เนี่ยจะเหนื่อยขนาดไหนของในแต่ละวันก็ตั้งแต่ที่เคลลี่คลอดออกมานะ1-2 เดือนแรกอ่ะไอ้1-3 เดือนตอนแรกบุ้งว่าจะอัดวิดีโอนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาอัดเลยแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะเพิ่งจะมีเวลาแบบว่าความเป็นส่วนตัวเมื่อตอนที่เคลลี่ได้ประมาณ4 เดือนครึ่งถึง5 เดือนนี้เองนะคะตอนนี้5 เดือนแล้วอะไรต่างๆก็ง่ายขึ้นแต่ไม่ได้แบบง่ายมากนะจ๊ะเพราะว่าตอนที่เขาคลอดออกมาเนี่ยเดือนแรกอะเคลลี่จะไม่ยากจะค่อนข้างง่ายนะคะเขาก็จะกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวโอ้ลูกอะ จะเอามาสคาร่าแบบนี้เหรอคะแม่จะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเพราะว่าลูกจะตื่นทุกๆ2 ชั่วโมงนั่นเองก็เลยเพลียนิดนึงแนปตอนกลางวันยังไม่มีเลยนะคะพอพ้นเดือนแรกไปเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาอะ ไม่ได้อยู่ในท้องแม่แล้วแล้วเราก็ยืนกันนะคะเพราะว่าเราคิดว่าจะพูดกันแป๊บเดียวนะแต่ว่าไม่ต้องพูดต่อแล้วก็เคลลี่หนักมากนะคะก็ต่อเนื่องเลยเมื่อสักครู่เขาก็จะร้องไม่หยุดเลยว่าเขาจะนอนเองไม่เป็นเขาจะต้องการให้เราอุ้มตลอดเวลานึกออกไหมคะคือเวลาเขากินนมเสร็จเนี่ยเขาก็ถ้าเกิดเขานอนไม่หลับเขาก็จะร้องเลย ตอนนั้นเนี่ยคือเป็นช่วงที่แม่พ่อยายปวดหัวมากคิดว่าลูกเนี่ยไม่สบายหรือป่วยหรือเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราถามแบบแม่ๆคนอื่นๆก็คือลูกปกตินะเพราะว่าคือเขาเพิ่งออกมาเผชิญโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องอดทนกันไปนะคะกว่าเขาจะหลับเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการอุ้มกล่อมนอนนั่นเองก็คือ จะต้องอุ้มแล้วก็ร้องเพลงหรือว่าเปิดเพลงนะคะให้เขาฟังเขาถึงจะหลับคามือแล้วก็เอาไปนอน พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเดือนที่เข้าเดือนที่3เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอุ้มหลับคามือแล้วอุ้มให้แบบเคลิ้มๆแล้วเราก็ไปจับเขานอนคว่ำนะคะแล้วก็หลับไปเลย พอเข้าเดือนที่4ก็เปลี่ยนใหม่ค่ะคุณเขาไม่เอาอะไรเลยอุ้มนอนอะไรอะไรก็ไม่เอาอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาเริ่มชันคอเป็นแล้วพอเขาจับคว่ำปุ๊บเขาก็จะไม่นอนแหละจะชันคอขึ้นอย่างเดียวแม่ก็ต้องเปลี่ยนให้มานอนเปลนะคะจนถึงทุกวันนี้5 เดือนก็จะนอนเปลอยู่นะคะอย่างเนี่ยคือตัวเขาหนักมากมากแม่จะอุ้มตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ได้ก็เลยฝึกให้นอนเปลนะ เดี๋ยวตอน6 เดือนเนี่ยแม่คิดว่าน่าจะ นอนเปลไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจะต้องกระดุกกระดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวตกเปลอาจจะต้องฝึกนอนเองแล้วแหละนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะดูกันว่าน้องแม่กับน้องเคลลี่เนี่ยเรามีอะไรให้ทำกันบ้างนะคะภายใน1วันแม่ก็จะไม่ได้หน้าเต็มแบบนี้นะคะวันนี้ถือโอกาสได้แต่งหน้ามาอัดวิดีโอเพราะว่าทุกๆวันเนี่ยก็จะ หน้าเป็นผีตลอดเวลานะคะกับลูกอยู่บ้านตลอดเวลาก็ช่วงนี้เราก็ลาออกจากงานประจำนะคะแล้วก็มาเลี้ยงเป็นแม่ full time ไปเลยนะเดี๋ยวจะให้โชว์ผมก่อนตอนนี้ พอเข้า6เดือน5เดือนสิผมลูกกับแม่ก็เริ่มร่วงนะคะ ก็คือตามที่โบราณเขาบอกแม่จะลูกจำหน้าแม่ได้นะคะ ลูกก็ร่วงร่วงแต่ข้างหลังนะคือเขานอนแล้วเขาก็ร่วงเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าข้างหน้ายังสวยอยู่นะคะใช่ป่ะเคลลี่ส่องกล้องหน่อยลูกค่ะสวยไหมคะเคลลี่สวยไหมคะ สวยใช่ไหมอ่ะ สวยใช่ไหมคะ
ไปยังอาบน้ำ ไป ไปเร็ว จุ๊บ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  ไปเลย อ้าวเคลลี่ฉี่ใส่น้ำเลยฟ้าไม่ต้องยิ้มเลย ทำไงอ่ะ อาบน้ำฉี่เหรอ ฉี่ใส่น้ำทำไมอ่ะแม่ปล่อยน้ำทิ้งก่อน โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวนี้เราจะอาบน้ำกันข้างล่างนะคะจะไม่อาบข้างบนแล้วเพราะว่าเขาดิ้นเก่งมากใช่ไหมเคลลี่ดิ้นเก่งมากใช่ไหมคะแม่กลัวตกอ่ะ <laughs> ลงมาวันนี้ไม่สระผมนะคะจะสระวันเว้นวัน อยากกินลูก อะดึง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 เสร็จแล้วโอ้เอามาโอ้ย เดี๋ยวมาโชว์ห้องเคลลี่ก่อนโชว์ห้องน้องเคลลี่ก่อนนี่ก็จะเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมนะแล้วก็ตะกร้า ของต่างๆมีผ้าเปียกซูโดครีมหวีตลอดวัดไข้รีส cotton bud อะไรต่างๆนะคะก็มหาหิงนี่คือเอามาประดับโต๊ะนะเพราะว่าลองใช้แล้วไม่ได้ผลอะไรเลย ส่วนเตียงเนี่ยก็จะรอให้เขานอนเองได้ก่อนแล้วเราก็จะย้ายมานอนห้องนี้ก็จะมีที่ใส่ผ้าอ้อมของต่างๆอันนี้ดีมากนะคือช่วยจัดระเบียบแม่ได้เยอะแล้วก็เปลน้อง เอาโตดโตด เอาอะไรเอานมไหม เอานมไหม นมไหม เอานมเอานม <laughs> ซ่อนกล้องก่อนแม่ซ่อนกล้องก่อน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดหน้าไปหน่อย แม่ก็จะมาหาข้าวกินแล้วก็ ปั๊มนมไว้นะคะ ที่เหลือจากลูกกิน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะ มันจะกินข้าวพอดีเพิ่งทำอะไรเสร็จเคลลี่ตื่นแล้ว แต่ว่าเราเอาไปลงเปต่อไม่รู้ว่า จะตื่นอีกหรือเปล่า ไม่นอนแล้วเหรอ นอนอีกไหม แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอะ 10:30แล้วเคลลี่ ยิบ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 มองแต่กล้องนั่นแหละไป อะไรอะเขินแบบนี้ทำไม โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาปูปูให้หมดก่อน เอา นี่เลอะอึด้วยเนี่ยมันไม่เห็นเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเนี่ย เล่นไปเปลี่ยนไป โอ้ยอยากจะให้แม่อุ้ม โอ้ค่ะค่ะ ค่ะ
One day over hill and far away.
เรียบร้อยหลับปุ๋ย แน่นอนรอบนี้ ก่อนที่ลูกจะตื่นเขาจะนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราก็ใช้เวลาเนี้ยให้มันคุ้มค่าที่สุด และเดี๋ยวมาเจอกับเคลลี่กันใหม่จ้ะ ปั๊มนมต่อ เพราะว่า ครบกำหนดที่เรากินกาแฟไปแล้วนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ ฉี่อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มาปั๊มนม นะคะ ตื่นแล้วค่ะ โอ้ อยู่นี่ มัมมี่อยู่นี่ คันเหงือกสุดๆ มันเคี้ยว โอ้โห ลองกัดสตรอเบอรี่สิลูก Try to bite strawberry. Good. Which one better? เรียกกับแม่ดีกว่า นี่ โอเค start from 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เก่งจังเลย โอ้โห ไม่กินนะลูกนะ ไม่กินนะ หยิบได้อย่างเดียวนะคะ เราขึ้นมานอนต่อนะคะ รอบสองนี้เดี๋ยวจะให้ กินเต้านอน ลากไปถึง 5 โมงก่อน 6 โมงนะคะ ค่อยตื่น เพราะว่าเขาจะได้ไปนอนอีกทีนึงตอนประมาณ 2 ทุ่มนะ กินเต้าเต้าแม่กัน เต้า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  ตื่นแล้วจ้า พาไปอาบน้ำกันนะ น้ำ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  เสร็จแล้ว เราจะกินนมกันก่อนลงไป ล่างเนาะ นอนค่ะ ไปนอนค่ะ ปิดไลท์ ไป นอน ดีปิดแล้วนะ
Bye bye, Daddy.
บ๊ายบาย นอนแล้วค่ะ